โอเค สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับยองเองในช่องโคตรยองท่านผู้ชมนะครับ มาวันนี้เราอยู่กับเกมลิงนะครับผมพยายามมาเล่นบ่อย พอผมมาเล่นใน iPad เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องปรับจงปรับจอไง ปกติเกมลิงเนี่ยถ้าเล่นในคอมมันจะเป็นแนวนอนนะครับมันต้องยุ่งยากกับการปรับจอใช่ไหม แต่นี่นะครับเล่นใน iPad แล้วมันตั้งมันเป็นแนวตั้งให้เลย <laughs> นะครับมาก็ได้เล่นแหละท่านผู้ชมมันดูไม่ยุ่งยากอย่างนี้ผมก็ต้องจัดแล้วแหละนะใช่ เออนะพี่ชายไป bet ห้าไปเลยไปนี่เล่น bet แพงด้วยย้ำทุนนะครับกับทุนสามร้อย ไม่คือไม่สี่ร้อยอะสามร้อยเก้าเก้าอะไรประมาณนั้นนะครับเรา เราเน้นย้ำทุนนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์นะครับฝากติดตามกันด้วยท่านผู้ชมนะร้อนจังวะเดี๋ยวไปเอาพัดลมแป๊บนึงนะฝากดูไปแป๊บนึง มาแล้ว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 นะตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนติ้ว reload อีกแล้วแป๊บหนึ่งโอ้มาอยู่หน้าจอ อ่ะมาแล้วเมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงนะผู้ชมนะเตะปลั๊กนะเว้ยผมผมนึกว่าเกมเป็นอะไรที่แท้ผมเดินเตะปลั๊กอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้ เออเราเตอร์หลุดนะครับเน็ตหลุดทั้งบ้านนะผู้ชมนะนั่งงงอยู่พักหนึ่งนะครับนึกว่าเป็นที่เกม <laughs> ไม่ใช่นะครับเตะปลั๊กเองนะผู้ชมอ่ะมาลุยกันต่อนะครับต่อนะทุนมันอาจจะคาดเคลื่อนหน่อยนิดนึงนะสิบบาทยี่สิบบาทไม่ถึงหรอกมั้งอ่ะ มาตั้งใจแล้วทีนี้เมื่อกี้ติดยังเดินนั่นเดินนี่อยู่เลย ใครเข้ามารับชมแล้วอย่างที่บอกนะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยท่านผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้อย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็ในทุกๆคลิปนะท่านผู้ชมยังสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับร่วมกิจกรรมกันได้เหมือนเดิมนะครับผมเออ วิ วายวายอย่างเงี้ย ไป สอง scatter ไหมจบจบไป อุ้ยกล้วยเป็นวายอีก สิบได้ลุ้นเจได้นะ ลุ้น scatter ดีกว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม โอ้ยน้ำมูกไหลผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับผู้ชม มูกไหลช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ โอ้ หกห้าสี่วายมีได้คิวอู้กล้วยด้วย เคด้วย คูณสี่มาละ โอเค ไป ต่อกับเบ็ดหกแล้วกันนะครับ เอ่อ ออโต้ไปห้าสิบไป โอ้ ไหนดี คอมโบมันไม่ค่อย ไม่ค่อยหวือหวานะครับ อืม คอมโบมันไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ อืมวายเยอะ คืนมาสามร้อย อยากได้อีกหนึ่ง อยากได้อีก อื้อหือ อันนี้ไม่ใช่เติมแรกนะครับ ไอเกมลิงนี่แหละ นะครับ เติมไปหลายเติมแล้วเหมือนกัน เอ่อ หลายคนถามหาทุนน้อยหรือทุนหลักร้อยนะครับ ก็แวะเวียนกลับมาเรื่อยๆอยู่นะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะผู้ชม นะครับ เออ สาวถ้ำทุนน้อยอีกหนึ่ง อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่หลายคนถามหาเนาะ เออ <laughs> คงจะคิดถึงกันแล้วล่ะสินะครับ ช่วงหนึ่งที่แบบว่าผมลงสาวถ้ำเยอะก็หลายคนก็คงเบื่อนะครับ สาวถ้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะ นะครับ แต่พอสาวถ้ำหายไปจริงๆนะ สักระยะหนึ่งก็เริ่มมีคนถามหาแล้วในแชท เออ ว่าเออคิดถึงสาวถ้ำยามเช้านะผู้ชมนะ ได้นะ จริงๆผมก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนก็เล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่าแค่แบบปรับเปลี่ยนให้มันแบบว่าไม่จำเจเนาะ สาวถ้ำมันก็มีทุกวันอยู่แล้ว อ้าว มันเป็นยังไงวะ เอาเบ็ดอะไรดี เอาเบ็ดอะไรดีเรา เออ เบ็ดแปดเลยไป ทุนสองร้อยเล่นเบ็ดแปด เอาดิมา มีบ้างบางเติมที่ทำแบบนี้ อืม หน่วงอีกแล้วผมเตะปากอีกปะเนี่ย ไม่นะ เออ ไม่ได้เตะนะ โอ้ อืม โอเค นิ่งมาก เฮ้ย เอา อุ้ย big win อุ้ย ได้อยู่คืนมาห้าร้อยแล้ว โอเค ไม่ได้ลุ้นเฉยไว้เติมนี้มันทำไปทำมา มันไถนะเนี่ย มันไถ เรียกว่ามันไถ มันไถเรื่อยๆนะผู้ชมนะครับผม เออ เป็นเล่นทำเป็นเล่นนะครับ ทำเป็นเล่นไป เอาเรื่องอยู่ อืม โอ้ ปีแรก เล่นเมื่อกี้ทีเนี้ย แปดเก้านาที เข้าฟรีแรกไป เอามา อืม สวย โอ้ คอมโบใหญ่ดี เอโตโออาร์ เอโตโออาร์ หืม เชี่ยมาดิใกล้แล้วใกล้ความเป็นจริงแล้ว ชุดนี้มีสิบ โอ้ อืม เอาได้นี่ หมูแผงใหญ่ หนึ่งพันโอเค หนึ่งพันนิดนิดโอเคเลิกโอ้ได้อยู่เว้ย เอาได้อยู่ได้อยู่หมุนสุดท้ายมาโอ้รอดเฉยไว้ท่านผู้ชม <laughs> รอดเฉย ไปดิสุดท้ายครับ เข้าไหม อืมแต่นี่ก็สวยมากแล้วนะครับโอเคพอ เฮ้ยได้อยู่นะอันนี้เติมที่ห้านะครับบวกลบกันคุ้มไม่คุ้มก็ลองไปคำนวณกันเอาเองแล้วกันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าได้เรื่องอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเจอกันในซื้อไปเรื่อยต่อเลยท่านผู้ชมนะวันนี้ผมก็ไปละเดี๋ยวเจอกันนะฝากกดไลค์ติดตามด้วยท่านผู้ชมบ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ